ก็สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ที่สนใจในการปลูกสละอินโดนะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายนเด้อพี่น้องเด้อช่วงเช้าๆก็ตื่นขึ้นมา ตัดหญ้าอยู่ในสวนสละอินโดกับพี่น้อง อ่าช่วงเช้าๆแดดมันบ่ค่อยร้อนเนาะพี่น้องเนาะก็พอเฮ็ดอยู่เด้ เช้านึงก็ได้บ่หลายดอกครับพี่น้องในการตัดหญ้าก็ได้ สังเกตเมืองกะมื้อนี้ก็ได้คล้องกัวเอื้อนว่าคล้องกัวเนาะล่องกัวพี่น้อง นี่ครับล่องหนึ่งครับ อีกนิดหน่อยนะครับเนาะคอยตัดไปเรื่อยๆนี่แหละครับช่วงหยุดสงกรานต์ก็สิพ่อได้ตัดเนี่ย ข้อดีของการตัดหญ้าในสวนสละอินโดเด้อพี่น้องอันดับแรกเลยก็คือ อ่าสวนเฮาก็สิแปลนนะ สิแปลนสิโล่งสิสวยสิงามจังซี่นะครับอันนี้คืออันดับแรกเลยนะครับเนาะ ข้อดีถัดมาก็คือเวลาเฮา เข้ามาเก็บหมากสละก็ดีเก็บเข้ามา ตัดแต่งทางใบเข้ามาดูแลบริหารจัดการ ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นจังซี่นะครับ มันก็สะดวกเนาะพี่น้องเนาะมันก็สะดวก มันก็ย่างง่ายจังซี่นะครับเพราะฉะนั้นเฮาเฮาต้องตัดหญ้า ไว้เรื่อยๆนะครับมันจะได้เป็นแปลน แต่สำหรับอีกอย่างหนึ่งข้อดีก็คือ อ่าเป็นการป้องกัน อ่าป้องกันอิหยังป้องกันอ่าศัตรูพืชนะครับเนาะ อ่ามันจะมี พวกแมลงพวกแมงพวกหนอนลางเทื่อนะลางเทื่อนะครับเนาะอยู่นำหญ้านำหยังสิถ้ามันรกเนี่ยมันก็สิมีเด้พี่น้อง มันก็สิไปส่งผลกระทบกับอ่าหมากสละของเฮา ถ้ามันหญ้ามันรกมีศัตรูพืชมันอาจจะไปกิน อ่าหมากสละเฮาก็ได้ไปกินหน่อสละเฮาไปกินดอกสละเฮาจังซี่นะครับเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องตัดออกนะครับเนาะให้สวนมันโล่งมันโปร่งมันแปลนไว้นะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าในช่วงที่ฝนตก ดุๆฝนตกชุกๆฝนตกซุมื้อจังซี่นะครับ ถ้าสวนเฮามันรกเนี่ย มันก่อให้เกิดเชื้อรากับอ่าหมากสละเฮาได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้นี่หมากสละเฮากำลังเริ่มใหญ่นะครับเนาะหมากสละเฮากำลังเริ่มใหญ่ ถ้าสวนมันรก จักหน่อยเข้าหน้าฝน เชื้อราก็สิมายามเลยพี่น้องเด้อ เชื้อราก็สิมาขึ้นช่อหมากสละเลย นะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ตัดไว้เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดสวนให้มันเป็นแปลนไว้ตัดแต่งกอนะครับเนาะตัดแต่งทางใบ ให้มันโปร่งๆไว้เพื่อป้องกัน อ่า ศัตรูพืชเพื่อป้องกันการเชื้อการเกิดราอยู่ในหมากสละอินโดเฮานี่แหละนะครับเนาะ หลักๆก็คือสวนเฮามันก็โล่งก็ โปร่งก็เตียนนะครับเนาะเดินสะดวกย่างสะดวกสะอาดหูสะอาดตานะพี่น้องเลย นะครับเนาะเฮ็ดจังใดก็ได้ให้มันดูดี ว่าซั่นล่ะ <laughs> แต่ก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะเวลามีจำกัด นะครับมื้อนี้ก็ สิได้ส่ำนี้แหละครับสิได้ไปเฮ็ดงานแล้วนะครับเนาะ ครับผู้ใดที่สนใจนะครับในการปลูกสละอินโดนะครับ ทักมาสอบถามได้ นะครับเพราะว่าจะเป็นทาง ช่อง YouTube สวนไออุ่นรักเกษตรผสมผสานนะครับเด้อหรือว่าจะเป็น Facebook ก็ได้ครับชื่อเดียวกันนี่แหละสวนไออุ่นรักเกษตรผสมผสานนะครับเนาะหรือว่าจะโทรมา สอบถามก็ได้ครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้านะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ